สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง พี่น้องครับผม หมู่ว่านเนี่ยพี่น้องผมไปพ่อ พ่อค้าเขาเจ้าเก็บหอยเชอรี่มา ขายไหมพี่น้อง บ่าวกะโป๋ก็เลยว่าสิซื้อมาไว้ตะต้มกันน่าสนอก ซื้อมาไว้ตะก้อยตะต้มกันน่าประกอบอาหารกันน่าบัดนี้นี่ บ่าวกะโป๋ก็เลยเอามาลงไว้ในอ่างอ่างงัวพี่น้อง เอามาลงไว้ บ่ทันได้เอาไป ประกอบอาหารหรือปรุงอาหาร เล่าบนไข่ออกซะก่อนพี่น้องนี่ ก็เลยบ้าสนอกไข่ง่ายปานนี้นี่ เลี้ยงเลยซะบ่สนอกก็เลย เป็นที่มาของการว่าที่ไปเลี้ยงหอยเชอรี่ไหมพี่น้อง นี่พี่น้อง จับเตรียมไม้ไผ่อยู่ บ่าวกะโป๋เอาอัน เอาใบชูรสพี่น้อง เอาใบชูรสให้กินกำหนึ่ง ประมาณจะยี่สิบโตนี่พี่น้องกินเมิดกำเลย <laughs> ก็เลยว่ากินง่ายปานนี้ไข่ง่ายปานนี้เลี้ยงกันนะก็เลย ก็เลยว่าสิเฮ็ด บ่อให้เล่าไหมพี่น้อง นี่ครับผม นี่สถานที่เฮ็ดบ่อพี่น้อง ตะวัน หลังจากที่ เฮ็ดหมองเลี้ยงกบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากบในช่วงนี้ก็กำลังสิเข้าง่ายซะได้บุว่าใครกินอาหารอากาศมันเย็นนํพี่น้อง อากาศเย็นมันลี่เต็มกระเบื้อง นะครับบ่ใครกินอาหารก็เลยงดอาหารจะให้ให้น้อยๆพี่น้องกันให้น้ำให้หลายน้ำเสีย ก็เลยเป็นที่มาของการว่าที่ <laughs> เฮ็ดบ่อไหมพี่น้อง เฮ็ดบ่อน้อยๆใส่ทุนน้อยๆนี่นะลงทุนปุ๋ยสอบหนึ่งร้อยหนึ่งนี่กัน อิฐบล็อกมูนี่ยาเพิ่นให้มา ก็เลยเฮ็ด <laughs> ก็เลยเฮ็ดบ่อพี่น้องอิฐสองก้อนที่แรกว่าสิใส่สามก้อนแล้วบัดนี้อิฐบ่มีก็เลยเอา ความสูงประมาณ สี่สิบเซน นี่พี่น้อง กว้างประมาณร้อยเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวก็ที่ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ เฮ็ดท่อระบายน้ำไว้พร้อมพี่น้อง รอยแห้งจังน้อยจังสิปล่อยน้ำลงจังสิหาลำกล้วยลำหยังมาขาด่างจังน้อยนะพี่น้องเด้อติดตามกันไปเรื่อยครับผม อัน เฮ็ดบ่อแล้วแล้วบัดที่นี่ปล่อยน้ำใส่ที่แรกว่าเอ่อบ่าวกะโป๋ว่าสิขาด่างซะก่อน น้ำบ่อยู่พี่น้องอิฐบล็อกบ่ค่อยดีอิฐบล็อกผู ผูแล้วฉาบด้านในแล้วบ่อยู่พี่น้องได้คืนเดียวน้ำหมดเลย ก็เลยเหลือพลาสติกสีดำอยู่ก็เลย เอาพลาสติกสีดำมาห้องนะครับ ก็พอดีแล้วบ่ได้ขาด่างซั่นดอกเอาพลาสติกสีดำมาห้องแล้วก็ ก็เลยได้ย้ายลงพี่น้องนี่หัวตะย้ายมา นี่หัวตะย้ายมา ประมาณยี่สิบกว่าหน่วยพี่น้องหรือติหลายกว่านั้นมู่น้อยหน่อยก็มี ก็เลยเอาไม้เอาหยังใส่เหล้าเรียบร้อย ก็เลยปล่อยไปยังที่ละพี่น้อง นะครับ ไข่สองอันสองฝักเลยพี่น้อง อันไข่สองฝักต่อกันเลยสองห้างต่อกัน ห้างน้อยๆแสดงว่าหน่วยหน่วยบ้านใหญ่ปานใดแล้วไข่ ครับผม ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดกินง่ายๆอัน บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายนะครับของ อิฐบอกกับเพิ่นให้มาคือว่าปูน อันช่วงแรกบ้าวกะโป๋ว่าอันปุ๋ยสอบหนึ่งมันนะ <laughs> พระท่านเอาไปหลายปูนสอบหนึ่งพี่น้อง ปูนสอบหนึ่งแล้วก็อิฐบอกกับเพิ่นให้มาแล้วพลาสติกนี่ก็ พลาสติกสีดำนี่ก็ ซื้อมาไว้ตั้งแต่ตอนเลี้ยงกบ มันเหลืออยู่ช่วงหนึ่งก็พอดีพอดีใส่อ่างใส่บ่อพอดีกันน้ำบ่ให้น้ำซึมพี่น้องเพราะว่าอ่างเก่านี่ อิฐบล็อกเราบ่ดีพี่น้องอิฐบล็อกผุแล้วก็มันเป็นเศษอิฐบล็อกก็เลย บ่ได้ฉาบด้านนอกน้ำทั้งนั้น ปูนกับเมือดน้ำก็เลย <laughs> บ่อยู่ นะครับ เราบ่มีขายางหรอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่ในนี่ละเด้ออีหลาย <laughs> ออกแม่แพร่พันธุ์นี่พอได้กินได้อย่างนี่ อ่ะซ้ำนี่แหละครับผม กับก่อนที่จากกันได้อพี่น้องเออกะโป๋ Channel ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นสาระคลิปอันเป็นประโยชน์ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ กับอำลาพระจากพี่น้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ